อ่าตรงนั้นเลยจ้า ครูตั๊กสั่งอะไรไปเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อแม่ลูก พากันเที่ยวไปไม่กลับบ้านอีกแล้วครับ ครูตั๊กครับสวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรากำลังเดินทาง จะไปอัมพวาครับเพื่อนๆแต่ว่า
ไปอัม อัมพวา
เกิดเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ชมคลิป
วีละ
ขอบคุณซาลาเปาวราภรณ์เพื่อนๆจำได้ไหมครับ วันนี้มีจดหมายเข้ามาฉบับหนึ่ง ทำให้ผมต้องมาที่ ซาลาเปาวราภรณ์ สาขานี้ฮะ เราอยู่บนถนน กาญจนาภิเษกครับเพื่อนๆ กำลังมุ่งหน้าไปทางพุทธมณฑล เดี๋ยวทางซ้ายมือเนี่ยจะมีสาขาของ ซาลาเปาวราภรณ์ซึ่งเป็นสาขาใหญ่นะแล้วก็ มีที่จอดรถบรรยากาศดี เป็นสาขาที่ไม่ได้อยู่ในปั๊มน้ำมันนะแต่ผมก็มา มาแวะบ่อยเมื่อไม่กี่วันก็ มาแวะ ก่อนที่วันนี้จะมี จดหมายจาก ซาลาเปาวราภรณ์มาหนึ่งฉบับ ฝนตกรถติดแล้วครับเพื่อนๆครับ
เพื่อสุขภาพ
ถึงแล้ววราภรณ์สาขานี้ เดี๋ยว ฝนกำลังจะตกฮะเดี๋ยวให้ครูตั๊กกับพี่โอโดรีบเข้าไป ด้านในก่อนเดี๋ยวจะลงจากรถไม่ได้ นี่ไงจอดตรงนี้
โดใส่แมส
เป็นนี่ที่คนพิการจอดตรงนี้
อืมอยากไป
จอดตรงนี้จอดตรงนี้ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของซาลาเปาวราภรณ์สาขานี้ฮะ พี่โอโดกับ ครูตั๊ก วิ่งหนีฝนเข้าไปแล้ว ผมมาเก็บภาพบรรยากาศด้านนอก เป็นสาขาที่ กว้างขวางที่จอดรถเยอะ อยู่ริมถนน กาญจนาภิเษกฮะ ขาออกนะมุ่งหน้าไป นครปฐม เดี๋ยวเล่าความให้ฟังว่า เพราะอะไรทำไม ถึงต้องมาที่ซาลาเปาวราภรณ์อีก สาขานี้เขาน่านั่งดีฮะ ห้องน้ำห้องท่าก็มีบริการ เราได้ที่นั่งสบายๆแล้วครับ ครูตั๊กดูเมนูเลย อยากทานอะไร เดี๋ยวจะได้ไปสั่งทีเดียว ก็เล่าความอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เราได้จดหมายฉบับนี้มาครับ จากบริษัทวราภรณ์สมพงษ์ฟู้ดจำกัดสำนักงานใหญ่เนาะ ถึง โดโด้พาเที่ยวนะฮะ ลงทะเบียนมาเรียบร้อย ข้างใน ข้างในมีอะไร ข้างในมี นี่เขาส่ง gift voucher มาครับ สองใบ อร่อยพร้อมทุกโอกาส ในนี้เขียนมาบอกว่ารับฟรีซาลาเปาสิบลูก <laughs> ถ้าเพื่อนๆได้ ชมคลิปที่ เราทำคลิปขอบคุณ วราภรณ์นะ ที่ ก่อนหน้านี้เราได้ไป เราได้ไป ทานนานแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะ ผมกับพี่โอโด้ไปทาน ซาลาเปาวราภรณ์ไปทานติ่มซำ แล้วก็ทางวราภรณ์คลิปนั้นได้ส่ง คำขอบคุณโดยส่งซาลาเปา ใส่กล่องมาเยอะแยะเลยมาให้เรา แต่ปรากฏว่า ในกล่องนั้นพี่โอโด้ไม่ได้ทานเลย เพราะว่าทางทางบริษัทคงไม่ทราบอะฮะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็จะทราบดีว่า ในโลกของ พี่โดโด้เนี่ยซาลาเปาของเขามีไส้เดียวนะเขาไม่มีไส้อื่นเขามีแต่ไส้ดำ วราภรณ์คงไปดูเห็นคลิปอ่ะ ก็เลยส่ง ก็เลยส่ง นี่ gift voucher มาให้ เราก็เลยมาสาขานี้ซึ่งเป็นสาขาใหญ่นะ ก็คาดว่าน่าจะ มีซาลาเปาไส้ถั่วดำเนาะสั่งให้พี่โดโด้ แต่ว่าวันนี้ผมกับพี่โดโด้ทานข้าวแล้วล่ะ มีแต่ครูตั๊กนะที่ยังไม่ได้ทานก็ให้ครูตั๊กไปสั่ง ให้ครูตั๊กไปสั่งที่ครูตั๊กเขาอยากทานก่อน เป็นไง สั่งอะไรไปยัง
สองร้อยแปดสิบบาท
ฮะ
สองร้อยแปดสิบ
อ่า ไปสั่ง คุณสั่งอะไรไปบ้าง
ก็ ไป น้ำแต่ไม่ได้สั่งน้ำเผื่อเธอนะสั่งเผื่อพี่โดโดเพราะเธอกินกาแฟ
เออ
สองร้อยแปด
เดี๋ยวครูตั๊กเข้าไปสั่งมาแล้ว ก็สั่งที่ ครูตั๊กอยากทานก่อนฮะ แต่เดี๋ยว ที่จะ ของพี่โดโด้เดี๋ยวเราจะสั่งใส่กล่องไปนะ ก็จะเป็น ซาลาเปาไส้ถั่วดำสักสิบลูก เออ เดี๋ยว เอาไว้สั่งใส่กล่องตอน ขากลับ อ่า เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟที่โต๊ะ ไหนครูตั๊กสั่งอะไรไปบ้างขอดูหน่อย
นะ
วันนี้ครูตั๊กกินอะไรบ้าง ครูตั๊กกินข้าวหมูแดง มีเสริมไข่ต้มด้วยเหรอ ปอเปี๊ยะรากบัวของชอบพี่โดโด้เนี่ย แล้วก็ ซี่โครงหมูน้ำแดง ชาเขียว เก๊กฮวย สั่งชาเขียวมาแก้วเดียว เอาสองแก้ว สองแก้ว เดี๋ยวเรา ให้ครูตั๊กทานข้าวก่อนผมกับพี่โอโด้ทานมาแล้ว ให้ครูตั๊กทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว เรา สั่งสั่งเขาสิบลูกเลยนะ ไส้ถั่วดำนะให้พี่โอโด้ ก็ก็คงจะเอาใส่รถไประหว่างเดินทางนั่นแหละเพราะว่าเขาอุ่นได้อะไรได้เนาะ อ่า นี่แล้ววราภรณ์เขาไม่ได้มีแต่ซาลาเปานะเขามีอย่างอื่นอร่อยเพราะนั้นบนโต๊ะนี่เรายังเราเลยไม่สั่งซาลาเปาเนาะสั่งเมนูข้าวมาให้คุณตั๊กกินแล้วก็ มี ปอเปี๊ยะไส้ที่พี่โดโด้ชอบด้วยรอสักครู่หนึ่งเมนูของเขา มานั่งอยู่หน้าจอเลยภาพสวยมาก นี่สั่งอันนี้ไปปอเปี๊ยะรากบัว น้ำอะไรคุณตั๊ก
ชาเขียว
ชาเขียว แต่เขามีอะไรนะ วุ้นไอ้นั่นหรือเปล่าหางจระเข้หรือเปล่า วุ้นว่านหางจระเข้ซะด้วยพี่โดทานเป็นไหมครับ ทานเป็นไหม โดชอบครับ มาแล้ว
ปอเปี๊ยะจ้า ปอเปี๊ยะ อันนี้รากบัวจ้ะ
มือ
มีน้ำจิ้มนะคะ แม่โฉค่ะ อันนี้พริกน้ำส้มจ้ะ
อืม น่ากินจังเลย
เพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ
ทานเลย นี่ของพี่โดโด้
อืม อืม
ตรงนั้นเลยจ้า ครูตั๊กสั่งอะไรไปเนี่ย ข้าวหมูแดงเหรอ น่าทานจังเลย ทานเลยครับ
ที่เราใส่
ทานเลย อืม ไส้ครับ จิ้มอะไรเนี่ยจิ้มอะไร น้ำจิ้มหวาน โดเอาเลยลูก
ข้าวมันเยอะไปค่ะ ข้าวมันเยอะ
อุ่นร้อนเลยเนาะ ร้อนมาร้อนๆเลยน่ากินควันขึ้นเลย นี่ไงน้ำน้ำจิ้มน้ำน้ำส้ม
ข้าวเที่ยง
เราทานเลย อืม เอาเอา โดโด้กับผมทานข้าวกันมาแล้วนะฮะ ในระหว่างที่ไปเตรียมรถเตรียมอะไรแต่ว่าครูตั๊กเขา ดูแลบ้าน ซักผ้าซักผ่อน กิจวัตรประจำวันของ วันเสาร์วันซักผ้า วันดูแลบ้าน เราก็ใช้เวลาครึ่งวันก่อนที่เราจะออกเดินทางฮะ
ได้อ่ะ
แล้วก็มาแวะวราภรณ์ อืม โดจะเอาอะไรเอาน้ำจิ้มใช่ไหม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออโดก็พูดสิว่าขอน้ำจิ้มเพิ่ม เดี๋ยวพ่อบอกให้ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวให้เขาเอามาให้ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะรากบัว
ลากรู้
ข้างในเป็นรากบัว ถ้าไม่จิ้มมันจะออกเค็มๆอืมเค็ม พ่อไปเอาน้ำจิ้มมาให้ อืม น้องขอขอน้ำจิ้มที่ไหน อ่ามาแล้วครับ ชาเขาเสิร์ฟมาแบบ ได้บรรยากาศนะ ชานม
บรรยากาศดี
ใช่
มือ
วันนี้ไม่มีแดด
ตามนั้นนี้ เออ
วันนี้ของพ่อเนี่ยโดโด้กินชาเขียว
ชาเขียว
อ่ามาแล้วพี่โดโด้ ขอบคุณครับ อ่าโดมาแล้วพี่โดโด้ชะงักเนี่ยคือรอน้ำจิ้ม ชานมร้อน
จบยัง นะฮะ
อืม หอมเต้าเจี้ยว มาถึง อืมอืมอืม อืม
ตอบพี่ว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ผมผมจะขอเอาอันนี้เขาเรียกอะไร gift voucher
Gift voucher ค่ะ
มาแลกแต่ผมอยากได้เป็นซาลาเปาไส้ถั่วดำอย่างเดียวอ่ะสิบลูกเลย
ค่ะ ค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
มีพอไหม
พอค่ะ
เดี๋ยวถามคำหนึ่ง
ค่ะ
เวลาผมไปไหนแล้วแล้วเวลาผมไปสาขาอื่นนะเนาะเขาบอกหมดทุกทีเลยอ่ะหรือ
ค่ะ
น้องจ๋า
บางทีก็ไม่ได้หรือบางทีก็ได้ได้น้อย
ค่ะ
อ่า
ขอเติมน้ำหน่อยจ้ะ
ก็
บางทีก็จะ
สิบลูก
ค่ะมีค่ะ มีครบค่ะสิบลูก
เพราะนั้นเพราะนั้น เดี๋ยวทางร้านมี
มีค่ะ
มีเยอะแน่นอน
ใช่ค่ะมีเยอะ
อ๋อยังไม่เดือด
อ่า
แน่นอนค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
อ่างั้นขออนุญาตขอแลกเอากลับบ้านนะครับสิบลูกครับ
ค่ะ ได้ค่ะใส่รวมกันเลยนะคะ
รวมกันเลยครับครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ มีเบอร์สมาชิกไหมคะ
เบอร์สมาชิกเหรอไม่ไม่ไม่รู้ไม่มีอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราเปิดให้สมัครสมาชิกแล้วนะคะ
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสมัครเนาะ
ได้ค่ะ
ครับ
อ่า สิบลูกนะคะ
สิบลูกถั่วดำอย่างเดียวเลย
ค่ะ มีค่ะ ลูกค้าใส่กล่องรวมกันได้ไหมคะ
ใส่กล่องรวมกันเลยครับ
ค่ะ
กลับบ้าน อุ่นร้อนมาเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ อุ่นร้อนมาเลยแล้วใส่กล่องสีแดงให้นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เพจเจอร์ไว้รับสินค้านะคะ
ครับเดี๋ยวผมไปรอเนาะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าได้แล
ค่ะอันนี้ซาลาเปาถั่วดำสิบลูกอยู่ในกล่องเดียวกันนะคะค่ะ
้ว ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ ท่านผู้จัดการดูแลเราดีมากคุณตั๊กเราได้แล้วไส้ถั่วดำสิบลูก เดี๋ยวเราเป็นเสบียงไปเนาะ ไปไปเดินทางต่อครับ หายร้อนโน่เขารอจนหายร้อน ไปครับไปครับ ก็ต้องขอขอบคุณซาลาเปาวราภรณ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คงได้ดูคลิป ก่อนหน้านี้ คลิปอะไรเดี๋ยวผมเอาไว้ตอนท้ายนะ แล้วก็เลยได้ทราบว่าโลกของพี่โดโด้เนี่ยซาลาเปาเขามีไส้เดียวคือไส้ถั่วดำ วันนี้ก็ ซาลาเปาวราภรณ์ ได้มอบ gift voucher ให้เรามาแล้วเราก็มา แลกเป็นซาลาเปาไส้ถั่วดำสิบลูกที่สาขานี้ครับ อ่ะสองแม่ลูก เดี๋ยวเอ่อเป็นเสบียงเนาะเดี๋ยวพอพี่โด หิวก็ทานซาลาเปาไส้ถั่วดำได้ เออพี่โดครับ ขอบคุณก่อน
ผมครับ
ขอบคุณซาลาเปาวราภรณ์ ครูตั๊กขอบคุณซาลาเปาวราภรณ์กันนะสวัสดีครับ
อ่ะพี่โดอ่ะ
ครูตั๊กยังร้อนอยู่เหรอโดซาลาเปาไส้ถั่วดำ
ร้อนนี่เอาพี่โดอ่ะซาลาเปาไส้ถั่วดำลูกอ่ะ ไม่เอา
ไม่เอาเก็บไว้ก่อน
ขนมปังทาแยม
ยังอิ่มอยู่ จะไปกินขนมปังทาแยมแล้ว
พอแล้ว
อ่ะมาครับผมขอหน่อยไหนฉีกดูไส้หน่อยสิ
นาย
อืมไส้เยอะ ไส้เยอะนะ
โดไม่เอาเหรอคะไส้ถั่วดำ เอาเอาแล้ว
เอาแล้วอ่า
อันนี้ไส้ถั่วดำอย่างเดียวเลย
นี่ไส้ถั่วดำคนละครึ่งกับพ่อนะเนี่ย
ไส้ถั่วดำหมดเลยเหรอเนี่ย
หมดเลย อืมอร่อย อร่อยไหมครับ อืม วางไว้
เอาไว้
ผ่านไป
อืม ขอบคุณ วราภรณ์เนาะ อร่อยเต็มปากเต็มคำครับ